ตรงถนนเส้นนี้จอดรถซ้ายขวาได้นะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นบ้านที่ปล่อยเช่านะครับ นี้เป็นส่วนหน้าบ้านครับ เป็นบ้านเลขที่ 5 นะครับ ก็จะเป็นสภาพที่ลูกค้าเพิ่งย้ายออกไปนะครับ จะเป็นลักษณะของบ้านเดี่ยวนะครับ 3 ชั้น เดี๋ยวพาไปดูด้านในนะครับ ตรงนี้เป็นทางเข้านะครับ เป็นชั้นหนึ่งนะครับ ผมก็จะไล่ไปตามรูปที่ถ่ายไว้นะครับ ขวามือนะครับจะเป็นห้องเก็บของนะครับ มีห้องน้ำหนึ่งห้องนะครับ เผื่อแขกมาเยี่ยมบ้านก็เข้าห้องนี้ได้นะครับ ออกมาทางประตูนี้นะครับ ก็จะเป็นห้องแม่บ้านนะครับ ห้องนี้ไม่มีแอร์นะครับ แล้วก็มีห้องน้ำนะครับ อันนี้เป็นส่วนที่อยู่นอกตัวบ้านนะครับ ก็เป็นห้องน้ำนะครับ เผื่อทำธุรกิจก็เป็นลูกค้านะครับ มาใช้ได้ นะครับ มีเคาน์เตอร์ครัวตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นอีก2ห้องนอนนะครับ อยู่ข้างล่าง ก็จะมีแอร์นะครับ มีแอร์ทั้ง2ห้องครับ แล้วก็มีห้องน้ำ1ห้องนะครับอยู่ในห้องนะครับ เป็นบริเวณชั้น2นะครับ ก็จะเป็นห้องทานข้าวนะครับ ครับก็จะมีแอร์นะครับ แล้วก็มีห้องครัวกว้างๆนะครับ ห้องครัวก็จะมีแอร์เหมือนกันนะครับ เป็นห้องปิดนะครับ เป็นระบบปิดนะครับ แล้วก็มีห้องน้ำหนึ่งห้องตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นห้องโล่งๆนะครับ มีแอร์นะครับ ก็ทำกิจกรรมได้นะครับ เอา home theater มาตั้งได้ครับ เป็นกิจกรรมของครอบครัวได้นะครับ ตรงนี้ห้องกว้างอยู่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนครัวนะครับ มีที่ดูดควันเรียบร้อยนะครับ มีเครื่องกรองน้ำครับ เดี๋ยวพาไปดูชั้น3นะครับ เป็นชั้นที่3แล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็นห้อง master นะครับ ชั้นที่3จะมี3ห้องนะครับ มีห้องแอร์ทุกห้องนะฮะ อันนี้จะเป็นห้องเก็บของนะครับ แล้วก็ เป็นห้องน้ำนะครับ มี ครับผม ใส่เข้าพอดีโทษที ครับ จะมีแอร์ทุกห้องนะครับ ตรงนี้จะเป็นอ่างน้ำวนนะครับ ในห้องน้ำก็จะมีแอร์ด้วยนะครับ ชั้นสุดท้ายนะครับ จะเป็นดาดฟ้านะครับ ก็จะโล่งๆนะครับ มีเครื่องซักผ้าให้นะครับ อันนี้เป็นแท้งน้ำ บริเวณตรงนี้ก็จะเป็นบ้านเดี่ยวซะส่วนใหญ่นะครับ